ประธานกกตตรวจติดตามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน วันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศ เช็คความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เริ่มเวลารายงานตัว แปดนาฬิกา จนถึงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านไปแล้วเนี่ย เท่าที่เดินวนทั้ง ยี่สิบ กลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่า มาครบเป็นส่วนใหญ่แล้วมีบางกลุ่มเมื่อประมาณสัก แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีบอกว่าเหลือคนหนึ่งเหลือสองคน เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยก็ถือก่อนนะฮะว่าน่าจะมากันครบในจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน Call from the chairman I'm available. Wait for five minutes. Thank you very much. Enjoy the show.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะครับในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันนี้คึกคักมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันครับ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง เดินทางเข้าตรวจติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในการจัดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศ ณ ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี เพื่อเตรียมความพร้อมทุกด้านให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเริ่มการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศในรอบแรกช่วงเช้า ภายหลังจากการปิดรับรายงานตัวเวลา เก้านาฬิกา ประธานกกตยังได้กล่าวถึงการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครวุฒิสภาว่า สำนักงานกกตได้จัดเตรียมรถโมบายทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ของกรมการปกครอง ไว้รองรับกรณีผู้สมัครสวลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนมา เพื่อใช้ในการรายงานตัวไว้ให้บริการด้วยแล้ว เป็นการป้องกันการเสียสิทธิ์ของผู้สมัครสวในครั้งนี้ ซึ่งภายหลังพบว่ามีผู้สมัครสวระดับประเทศในครั้งนี้ ลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนมาจำนวน เก้า ราย โดยสำนักงานกกตได้ร่วมกับกรมการปกครองจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ใหม่ด้วยแล้ว ภายหลังเวลา เก้านาฬิกา เมื่อปิดการรับรายงานตัวผู้สมัครสวแล้ว ผู้สมัครก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการเลือกตามขั้นตอนของกฎหมาย บรรยากาศจึงเป็นไปด้วยความคึกคัก เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของแต่ละภาคส่วน ก็ต่างทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ ได้มีนักวิจัยจากโครงการปฏิรูปการเมือง สุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เข้ามาทำการศึกษาวิจัยประเมินผลและถอดบทเรียน การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ตั้งแต่การเลือกระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และต่อเนื่องมาจนถึงในระดับประเทศ
คือตัวงานวิจัยเนี่ยค่ะจะเป็นการเปรียบเทียบกฎหมายส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีข้อมูลเรื่องของการลงพื้นที่นะคะ
ครับ
มีการสัมภาษณ์ข้อมูลจากผู้ที่ปฏิบัติงานจริงประชาชนผู้สมัครอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นทุกกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียค่ะเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลทั้งเป็นแบบข้อมูลปฐมภูมิทุติยภูมิในการวิเคราะห์เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเพื่อการถอดบทเรียนแล้วก็ประเมินผลรูปแบบการเลือกตั้ง
อืม ครับ
การเลือกสวรอบนี้ค่ะ
การเลือกสวรอบ
Your ambassador will stay here permanently.
Uh, we hope so.
Eternally.
We hope so.
Eternally?
Yeah. This is our election commission member.
We met. We met yesterday.
จากนั้นประธานกกตได้เข้าตรวจเยี่ยม และ ทักทายคณะผู้สังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาจากต่างประเทศ
Please, please.
ที่เข้ามาร่วมสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ด้วย เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม และความสุจริตโปร่งใส ชอบด้วยกฎหมาย
Process has started by nine thirty. I believe we can proceed to the voting for the first round. You will see the commotion. <laughs> Thank you very much. That's our purpose. And whatever you want in this room, you can get in touch with our colleagues who will accommodate your wishes. And if you want me to come back and talk to you on any issue, I will be here, because I will be here throughout the day. At any moment you feel you need to listen to updated report from the chairman, I'm available. Wait for five minutes. Thank you very much. Enjoy the show.
สำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศครั้งนี้ มีผู้ผ่านการคัดเลือกและมีผู้ผ่านคุณสมบัติครบถ้วน จำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ โดยขั้นตอนการเลือกในระดับประเทศ จะต้องดำเนินการคัดเลือกให้ได้ผู้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพละ สิบ คน จาก ยี่สิบ กลุ่ม รวม สองร้อย คน และบัญชีสำรองอีก หนึ่งร้อย คน ซึ่งมาจากการเลือก สอง รอบด้วยกัน รอบแรกเป็นการเลือกกันเองของผู้สมัครในกลุ่มสาขาอาชีพ ยี่สิบ อาชีพ และรอบที่สอง เลือกบุคคลที่อยู่กลุ่มอาชีพอื่นในสายเดียวกัน หรือแบบไขว้
ให้ติดตามพฤติการอะไรก็ตามที่น่าสงสัย มีพยานหลักฐานเมื่อใด เราก็จะดำเนินการ พยานหลักฐานเนี่ยรวบรวมไว้หรือว่าพยายามติดตามไว้ตั้งแต่ระดับอำเภอ เพราะมันจะต้องนำไปสู่จังหวัด แล้วก็นำมาสู่ประเทศ เมื่อไรก็ตามมีหลักฐานเพียงพอก็คงต้องดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นการทำอย่างต่อเนื่องนะครับ